โอเคนะครับผม วันนี้นะฮะเราจะมาขี่ม้าเพชรสวาย ไอ้เหี้ยคืออะไรไม่รู้ฮะโอ้สามารถซื้อม้าได้นะครับไอ้เหี้ยดูม้าไอ้นี่สิ ทาเรลทาร่าเกี่ยว โอ เควิธีการเอ๊ะรับรางวัลกัน ได้ตังมาสองพันหนึ่งร้อยไปใช้เรียบร้อยนะฮะ เออขี่ม้า เย้ การขี่ม้าแบบสมบูรณ์ไงน้อง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเหี้ยขี่ม้าว้า เหี้ยไม่ทำเหี้ยเลยเฮ้อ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 โอ้ยโอ้ยเหี้ยกระตุก เฮ้อเฮ้อเฮ้ออืมอืม คนแม่งเออ โอเคครับแล้วก็จำไว้นะครับว่าม้ามันพยศเก่ง เฮ้อเชื่อ จำลองการขี่ม้าเราต้องไอ้เหี้ยมองไม่เห็น เออ มันวิ่งไม่หยุดเลยอะไอ้เหี้ยจ้อจ้อเฮ้อ และนี่คือการขี่ม้าและม้าสุดโหดของเรา และนี่คือม้าเรานะครับผมม้าสุดโหดของเรานะฮะ เราก็ต้องทำการขี่ม้า ไอสัตว์โคตรเหี้ยเลย โอเค ฮู้ จ้อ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 เฮ้ย เสียงผมเหี้ยเลย เออ การขี่ม้าของผมมันไกลเพราะกูไม่เห็นตัวเองเลยดูดิเหี้ยข้างบน โอ้โหดูข้างบนสิอะไรกัน มันมันขึ้นไปได้ไหมไม่ได้ด้วยโอ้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 เรียบร้อยกูกระตุกเลยถอยก่อน เฮ้ยจ่อจ่อจ่อการขี่ม้าแบบสมจริงงี้ สวัสดีพวกงั่งไอ้เหี้ยกูจะไปก่อนแล้วนะ อืมเหมือนผมจะได้ยินเสียงใครใกล้ๆผมหรือเปล่านะขี่ม้าขี่ง่ายยิ่หมายเลย <laughs> ชิวๆชิวกว่าไอ้เหี้ยรถ ตอนคลิปที่แล้วซะอีกไอ้เหี้ย อืม ไม่ไอ้เหี้ยมาแล้ว ผมเห็นตรงหน้าแล้วฮะผมนำผู้หญิงไปแล้วฮะผู้ไม่เห็นผู้หญิงเลยแต่เบคอนกำลังอยู่นู่นนะฮะ เหี้ยชิปล็อกแล้วมันขยับเองแบบนี้ได้ด้วยโคตรเท่เฮ้อเฮ้อ เฮ้อ Map นี้มันมีอะไรมั่งเนี่ยไอ้เหี้ยมีแค่ขี่ม้าเลย <laughs> เชี่ยเบคอนไอ้นี่ค่อยๆ โอ้ยมีคนล่วงไปแล้วนะครับผม ตรงนั้นมันเหี้ยวะทำไมมันล่วงง่ายจัง ไม่ชะลอวะ นี่กูอะทำใจเย็นพวกมึงมันนูไปเหี้ย โอ้ยเหี้ยตรงหน้ามันคืออะไรกันน่ะ ภัยพิบัติธรรมชาติ ภัยพิบัติธรรมชาติ จ้อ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  อ๋อ มันทำให้เราเป็นอะไรวะไม่เห็นเป็นเหี้ยเลย มองเธอเอ่อเธอไอ้นี่ไม่ได้มองตรงข้างหน้าเห็นไม่ชัดนะครับว่าเกิดที่อะไรกัน ไปกันโหแล้วไปไกลด้วยดิ ไอ้เหี้ยแล้วกูอยู่ครึ่งฝั่งแล้วน้องมีคนชนะอย่างว่าไม่มีด้วยเฮ้ยไอ้เหี้ย มีกระโดดด้วยไอ้สัตว์ จ้า ถ้าไปกระโดดกูก็พลาด จ้า จ้าโอ้ยเกือบไม่ถึงนะครับผม เว้ยเหี้ยอย่าอย่าพยศใส่กูเอ้า เฮ้อโอ้เกือบแล้วนะครับผมไอ้เหี้ยแม่งพยศใส่กูนะมึงโอ้เรารอดมันมาได้นะผมผ่านภัยบัตินะครับผมแล้วก็ต้องตั้งสติดีๆนะฮะ เมื่อกี้กูตกใจเลยฮะจ้า จ้า เหี้ยอีกไกลเลยอะไอ้สัตว์ไป โอ้ตรงนี้อะไรเนี่ย อ๋อหลบ โอ้ยกูโดนอีกแล้ว โอ้ยพักหน่อยก็ได้ไอ้จอร์ด ไม้น่าจะเหนื่อยเกิน ไอ้สนไรเฮียไปกันต่อโอ้ ไม่ต้องพักแล้วมึง มึงทอยศใส่กูเองดีนักเฮ้ยเฮียไปละ เออเออเออเมื่อกี้มันคือความฝันอ๋อฉันตื่นที่นี่ได้ไงไอ้เฮียไปต่อไอ้สัตว์กูเกือบแพ้ได้ไอ้เฮียชนดีที่มีตังค์ ไม่มันคือความฝันนี่เฮียเอ่อคนดู คิดว่ามันคือความฝันแล้วกันนะฮะพอดีกูฝันร้ายเกินจนตกเหวจนตื่นมาอีกทีไอ้เฮียกูไม่ได้ขี่ม้าเฮียเซอร์ขึ้นเนาะแอบพักสักหน่อยนะฮะ <laughs> แบบนี้ก็ ไม่มีเฮียอะไรเลยนี่หว่าไอ้เฮียแล้วกูมาเล่นทำไม <laughs> มันมีแต่อะไรเนี่ย obby เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห แม่งกูใช้ shift lock ดีกว่าแม่งดูเลี้ยวไม่ได้เลยสัตว์ แต่ตอนนี้มีคนตามหลังผมมานะครับผม คิดว่า เขานั้นจะตามผมทันหรือเปล่า ตามไม่ทันแล้วนะเงี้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 เหมือนว่ามันมี teleport ด้วยแฮะเหมือนไปที่อื่นได้เหรอวะแบบนี้มันจะมีอะไรวะถ้ากูไปชนะหนึ่งครั้งเอาไอ้เหี้ยนี่ก็จะกระโดดไงเนี่ยโอเค โอ้ โอ้ยกระโดดได้ชิวๆครับ ขึ้นเนินแล้วกระโดด เนินตรงนี้ก็กระโดดเออ เนินตรงนี้กระโดด <laughs> กระโดดหมุนสองร้อยห้าสิบองศาไอ้เหี้ยไม่ใช่ เอ้ยกูไม่อยากไอ้นี่แล้วไม่อยากไอ้นี่แล้วไปต่อ โอ้ยเหี้ย <laughs> โดนนิดนึง เหี้ยมาถึงแล้วนะฮะผมตรงไหนเนี่ยไอ้เหี้ย เชี่ย นั่นมันที่ไหนกันน่ะเรามาจาก ฝั่งทะเลทรายมาเจอเมืองร้างนะครับผม ที่นี่อันตรายมาก เย้ย โอ้ โอ้ยกูไม่หวั่นนะไอ้เหี้ยกลัวตรงไหน หยุด ไม่หยุด เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โอ้บังคับบังคับลงเหรอ เอาลงก็ลง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุด โหยเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยมันคืออะไรอ่ะ โอ้ยเอาเอาโดนแล้วไม่เห็นเป็นไรเลยไอ้เหี้ยคืออะไร โอ้ยเฮ้ยโอ้ ไอสัตว์มีทางเหี้ยอย่างนี้ด้วย โอ้ย สัตว์เอ้ยถ้ากูล่วงไปนะมึง กูรีไว้ตัวเองเปลืองตังค์ไอ้ห่า เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเบรกเอ๊ะอ๋อ โอ้ my god so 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 close ไกลมาก จุดฝั่งชนะมันดูยากอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ย โอ้ไอ้กูไปไหนเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้กูลงไปล่างโอ้โหไอ้สัตว์ map เหี้ยอะไรวะเนี่ย ไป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 ไม่แคร์เลยไอ้เหี้ย ว้ายหินร่วงเฮ้ยโอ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 ้ย กระโดดกระโดดกระโดด เจทีนี้หลบพวกเอ่อลาวา เฮ้ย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 โอ้โอ้โอ้โหหลบหลบแบบ professional professional ว่าเหี้ยโดนอ๋อไม่นะมาร์โกเอ้ยนี่มัน โอ้ โอ้ยเหี้ย เหี้ยผมไปยังไงวะเนี่ย เฮ้ย ไปเลยมาเพกาซัส เริ่มต้น โอ้ยเราอย่าบอกเออก็ก็ ไอ้เหี้ยทางเหี้ยอะไรวะเนี่ย กูเหงื่อแตกแล้วดิฮ่า เฮ้ย กูตายไปสองรอบแล้วนะไอ้เหี้ย ตังกูจะหมดตูดอยู่เลยไอ้เหี้ยแล้วถ้ากูชนะได้เงินน้อยนะไอ้เหี้ย พอเลยฮ่าเฮ้ยเราใกล้จะถึงสุดสิ้นสุดของ map นี้แล้วนะครับผมไม่มีเหี้ยอะไรนอกจากจะชนะไอ้สัตว์ กูชนะหนึ่งครั้งโอ้ยเหี้ยมีคนชนะหนึ่งครั้งตามด้วยนี่ เย้ หนึ่งพันคอยโอเคไม่เป็นไร บุคคลแห่งม้าชัยชนะนะครับผม ยินดีต้อนรับนะฮะกูชนะแล้วเอา โอ้ โอเคมีแค่นี้ใช่ไหมเนี่ย โอ้มีแค่นี้ใช่ไหมเนี่ย แล้วไอ้นี่เฮียนี่คืออะไรกดไม่ได้ด้วย มีอาวุธด้วยเหรอเอาไปทำเฮียอะไรวะ เฮ้ย <laughs> อะไร มึงยิงกูเหรอ <laughs> ไอ้เหี้ยยิงกันเองแล้วไอ้สัตว์ โอเคฮะ Map นี้สั้นหน่อยขออภัยด้วยนะครับผมแล้วอันนี้เอาไปทำอะไรอ่ะอ๋อ ไอสัตว์กูรู้แล้วเดี๋ยว เป็นเหี้ยนายเอาไปแกล้งคนแน่เลยแป๊บนึง <laughs> ใช่ป่าวะใช่อย่างที่กูคิดป่ะ โดนไหมวะ ไม่โดนวะเหี้ย ไม่ได้แม่นขนาดนั้น เดี๋ยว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 ต้องหาเหยื่อหาเหยื่อ ในยิงม้าเพื่อนได้นะ <laughs> คิดชั่วแบบนี้สั้นหน่อยขออภัยด้วยนะครับผมแต่กูอยากลองอ่ะมีคอสมีอาวุธแล้วมันทำเหี้ยอะไรนะมั้ง แต่เรายังไม่เห็นโอ้โหผู้แข่งไกลมากเลยไปไกลมากเลย เดี๋ยวนะมึงเดี๋ยวนะมึงเมื่อกี้กูเห็น แล้วไปไหนของแม่งวะ เล็งยากจังวะ ไอ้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 คนที่มันยิงกูตอนนั้น โอ้ยแม่งเอ้ย กูคาบอยสัส คาบอยเขาสู้กันในเฮียยุคสมัยเนี้ย ไอ้ยสมัยก่อนดิเฮียขอโทษ ไอ้เฮียเอ้ยสรุปคือยิงได้ไหม เฮ้ยเพื่อนยิงน้อย โอ้ยไอ้เฮียเล็งยากเกิน มึงโดนคาบอยที่เคยชนะหนึ่งวินมันไล่ฆ่ามึงไงไอ้สัตว์มานี่ แม่ง พลาดพลาดเกิน ไอ้เฮียนั่นใครวะเนี่ย ไอ้เฮ้ยใครอะ ไอ้สัตว์มึงใคร ไอ้เหี้ยเอ้ยมันยิงคนไม่ได้มันยิงม้าได้อย่างเดียว กูรู้แค่นั้นแหละอ้ายเส้นทางแห่งความนรกของมึงอะมาถึงแล้วไงล่ะ ไอ้เหี้ยมานี่มาให้กูยิง โอ้ยกูจะล่วงเองไอ้เหี้ย โอ้ยโดนยิงมาได้ ยิงแกล้งเลยอย่างงี้แกล้ง แกล้งว้าว โอ้ยประมาทไอ้เหี้ย โอเคฮะก็มีประมาณนี้แหละไอสัตว์ยิงม้าคนได้วะไอ้เหี้ยแม่งไม่นัดเดียวตายกูเซ็งไว้สัตว์เอ้ย พอเลยพอเลยกูสะใจอะไรไอ้เหี้ยแต่ว่ากูไม่ได้ฆ่าดิโอ้กูแซดเลยกูแซดเลยยังไม่ได้ฆ่า <laughs>